แปดสิ่งที่ CEO ห้ามทำเด็ดขาดเนาะเรื่องแรกก่อนไม่ตัดสินใจ ตรงนี้ห้ามทำเพราะองค์กรรอพี่ๆอยู่ ถ้าวันนี้เราเป็นคนที่ตัดสินใจแล้วเราไม่ยอมตัดสินใจ อย่างนี้องค์กรมันจะพัง นั่นคือเรื่องแรก เรื่องที่สองครับ อย่าปล่อยให้ความโกรธมาครอบงำนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า angry ถ้าเราโมโหบ่อยๆ ปล่อยพลังงานลบบ่อยๆ องค์กรมันจะระเบิดมันจะพังเนาะบรรยากาศในที่ทำงานมันจะแย่ อย่างที่สามนะครับ toxic relationship เนาะอย่าปล่อยให้ในองค์กรมันมีแต่เรื่องร้ายๆ เรื่องลบๆ ทัศนคติลบอย่างอย่างเงี้ยตลอดเวลา ตรงเนี้ยห้ามทำโดยเด็ดขาดเนาะโดยเฉพาะถ้าเราเป็นหัวหน้าแล้วใครเป็นคนปล่อยพลังงานลบเหมือนตดบ่อยๆทำให้บรรยากาศในที่ทำงานมันเหม็นคละคลุ้งอย่างเงี้ยอย่าอย่าอย่าต้องรีบดำเนินการจัดการโดยเด็ดขาด ข้อที่สี่ครับ insincerity หรือการไม่จริงใจ หลายคนเป็นหัวหน้าคน แล้วเราอยากจะได้ผลลัพธ์เนาะเราก็พยายามโน้มน้าว แต่การโน้มน้าวทุกสิ่งทุกอย่างมัน based on ความไม่จริงใจอย่างเงี้ยห้ามทำนะครับ นั่นคืออย่างที่สี่นะครับ